154 การเปลี่ยนนกยูงของเสี่ยวเหมย ถังซานเห็นเหมยกงจือจากคนที่กำลังต่อสู้สองกลุ่มนี้ในทันที แต่ละกลุ่มมี7คนโดยที่เหมยกงจืออยู่ในกลุ่มหนึ่ง ดูเหมือนว่ามีเพียงนางเท่านั้นที่เป็นมนุษย์ คนอื่นๆเป็นอสูรทั้งหมด ถังซานรู้จักสองคนในกลุ่มของเหมยกงจือ คนหนึ่งคือหมีน้อยที่ข่มขู่เขา และอีกคนหนึ่งเป็นคู่แข่งในความคิดของเขา เผ่าอสูรผู้ที่มีผมสีบลอนด์โดยธรรมชาติ เมื่อเห็นเหมยกงจือดวงตาของถังซานก็ไม่สามารถขยับได้เลย วันนี้นางสวมเครื่องแบบที่แข็งแรง และเครื่องแบบสีน้ำเงินเข้มบนร่างเพรียวของนาง เด็กหญิงอายุ 13 ปีเริ่มมีพัฒนาการโดยผมยาวของนางรวบเป็นหางมาไว้ด้านหลังศีรษะยืนอยู่ปลายแถวแล้วปล่อยมันไปที่แปลกคือการเปลี่ยนแปลงของนาง เสี่ยวเหมยมีสีผมดั้งเดิมคือผมสีดำ แต่ในเวลานี้ผมยาวของนางเป็นสีฟ้านกยูงสีฟ้านี้สะดุดตามากและผมยาวของนางนางก็กระพือปีกด้วยการกระทำของนาง และในมือของนางนางถือดาบเล่มหนึ่งมีขนนกอยู่ด้านหลังดาบนี่คือขนนกยูง ถังซานมองไปที่อาวุธในมือของเหมยกงจือด้วยความประหลาดใจ และในชั่วพริบตาก็มีแสงสว่างวาบขึ้นในใจของเขา เขาจำสิ่งที่กวนหลงเจียงพูดในทันทีในเมืองเคอรี่มีเผ่าพันธุ์อสูรที่ทรงพลังที่ควบคุมสถานที่แห่งนี้ เผ่าพันธุ์อสูรนี้แข็งแกร่งมากในสารบรรพบุรุษเพียงเพราะจักรพรรดิสิ้นพระชนม์และไม่มีจักรพรรดิองค์ใหม่เกิดขึ้น ความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ปีศาจนี้ก็ลดลง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ปรมาจารย์ร่วมสมัยยังคงเป็นราชาปีศาจ ซึ่งเป็นหนึ่งใน7เมืองหลักที่ดูแลเผ่าอสูรนี้ เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงเจ้าเมืองเคอรี่ร่วมสมัยคือราชาอสูรนกยูงจากการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเหมยกงจือในเวลานี้ จะเห็นได้ว่าการแปลงร่างเทพอสูรของนางน่าจะเป็นนกยูงราชาแห่งนก การเปลี่ยนแปลงนกยูง สายเลือดของนางได้รับมาจากสายเลือดของเจ้าเมืองเคอรี่ในตอนนี้ถังซานเข้าใจทุกอย่างแล้วทำไมแม่ของเหมยกงจือถึงเปิดร้านชานมในจัตุรัสเมืองเคอรี่ได้ทำไมเหมยกงจือจึงสามารถมาเรียนที่โรงเรียนอันดับหนึ่งในเมืองเคอรี่ได้ทำไมแม้แต่อสูรไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้านาง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะต้นกำเนิดสายเลือดของนาง นางมีสายเลือดของเผ่าอสูรนกยูงและเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เผ่าอสูรนกยูงธรรมดา นางน่าจะมีสายเลือดราชาอสูรนกยูงที่บริสุทธิ์ นางถึงสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนเคอรี่ เฮ้อ ขณะที่ความคิดของถังเปลี่ยนไปเขาก็รู้สึกปวดหัว ทันใดนั้นผู้เฒ่าเหมาก็คำรามเสียงต่ำ มีอะไรให้ดูรีบทำงาน ครับ ถังซานตกลงอย่างรวดเร็วและมองออกไปจากการสังเกตสั้นๆนี้เขาได้ค้นพบว่าความแข็งแกร่งของเหมยกงจือไม่ได้อ่อนแอ นางยืนอยู่แถวหลังของทีมและทุกครั้งที่ขนนกยูงในมือเหวี่ยงออกไป จะมีขนนกยูงขนาดเล็กจำนวนมากพุ่งออกมา โจมตีคู่ต่อสู้ในระยะกลางและระยะไกล ขัดขวางคู่ต่อสู้และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมของนางเมื่อคู่ต่อสู้ต้องการโจมตีนางในระยะใกล้ เพื่อนร่วมทีมของนางก็ตั้งรับเต็มที่และจะไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้เลย ดูเหมือนว่านางเป็นแกนหลักของทีม และในทีมของพวกเขาอสูรหนุ่มที่มีผมสีบลอนด์แข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เขายังคงรักษารูปร่างของมนุษย์ไว้ ดูคล้ายกับข้ารับใช้มนุษย์เส้นผมสีทองที่ยาวสลวยเป็นประกายสีทองอร่าม และฝ่ามือทั้งสองข้างก็ใหญ่มาก และการยิงฝ่ามือทุกครั้งจะเป็นภัยต่ออีกฝ่ายหนึ่งเผ่าอสูรสิงโตทอง นี่คือทายาทโดยตรงของสายเลือดสีทองของเผ่าพันธุ์สิงโต มันน่าทึ่งจริงๆชายหนุ่มในเผ่าสิงโตทองคำผู้นี้มีระดับการฝึกฝนอย่างน้อยระดับ 8 ในความรู้สึกของถังซานเหมยกงจือน่าจะเข้าสู่ระดับขั้นที่ 7 แล้ว มันคือสายเลือดที่ทรงพลังจริงๆ ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายในการต่อสู้นั้นอยู่ที่ระดับ 7 และมีเพียงผู้นำสองคนที่นำโดยทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่มีระดับ 8 เพราะเพียงแค่จ้องดูมันเป็นเวลาสั้นๆนั่นคือสิ่งที่ถังซานมองเห็นเขาไม่สามารถดูมันได้อีกต่อไปและผู้เฒ่าเหมาจะโกรธหากเห็นเขามองอีกครั้งแต่ถังซานพอใจมากที่ได้เห็นเหมยกงจืออยู่ที่นี่ในวันนี้โชคดีโชคดีเนตรจิ้งจอกสวรรค์เป็นสิ่งที่ดีมากเหมยกงจือไม่ได้สังเกตเห็นถังซานที่กวาดลานและการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายได้เกิดขึ้นถังซานเหลือบมองเป็นครั้งคราวขณะทำความสะอาดพยายามจดจำความรู้สึกของรูปลักษณ์นี้ให้มากที่สุดหลังจากสังเกตไม่กี่ครั้งเขาพบว่าการแปลงร่างเทพอสูรของเหมยกงจือร่างกายไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักมีเพียงผมและตาเท่านั้นที่เปลี่ยนเป็นสีฟ้านกยูงเป็นสีฟ้านกยูงที่สวยงามมากซึ่งเพิ่มความกล้าหาญและความงามให้กับนางเล็กน้อยนอกเหนือจากนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอื่นใดนี่เป็นลักษณะเฉพาะของการแปลงร่างเทพอสูรขั้นสูงถ้าสิ่งที่นางได้รับมาคือสายเลือดของราชาอสูรนกยูงจริงๆการแปลงร่างของนกยูงควรเป็นระดับแรกของการแปลงร่างเทพอสูรมันเป็นระดับเดียวกับจิ้งจอกสวรรค์จึงไม่น่าแปลกใจที่นางจะมีสถานะเช่นนี้ท่ามกลางกลุ่มอสูรกล่าวได้ว่าเสี่ยวเหมยเป็นมนุษย์คนแรกที่ถังซานเห็นว่ามีสถานะที่สูงกว่าในเผ่าอสูรการต่อสู้นั้นดุเดือดและถังซานสามารถสังเกตได้เป็นครั้งคราว ดังนั้นเขาจึงมองเห็นเพียงเศษเสี้ยวของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่าย ทีมของเหมยกงจือแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขนนกยูงที่นางยิงดูเหมือนจะอยู่ที่ไหนสักแห่งระหว่างความเป็นจริงกับความว่างเปล่า พวกมันมีพลังมากและสามารถปรากฏในสถานที่สำคัญได้ตลอดเวลา และชายหนุ่มแห่งเผ่าสิงโตทองคำที่อยู่ข้างนางก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ความแข็งแกร่งของระดับขั้น 8 ทำให้เขาสามารถทนต่อการโจมตีของทีมฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมดสร้างโอกาสมากขึ้นสำหรับฝ่ายของเขาที่จะชนะ ความแตกต่างในความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้นานเกินไป และทีมของเหมยกงจือก็จบลงด้วยชัยชนะหลังจากการต่อสู้ทั้งสองฝ่ายยืนรวมกันและดูเหมือนจะคุยกันเรื่องบางอย่าง ในขณะที่ถังซานทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็เหลือบไปมองหาโอกาสที่จะหันหลังกลับโดยมุ่งความสนใจไปที่เสี่ยวเหมยและชายหนุ่มในตระกูลสิงโตทองคำถังซานไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา อย่างไรก็ตามอายุปัจจุบันของเหมยกงจือจะไม่อนุญาต แต่ท้ายที่สุดเขาไม่อยากเห็นนางอยู่ใกล้ผู้ชายคนอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาดูดี เมื่อพิจารณาจากอายุของเขาชายหนุ่มจากเผ่าสิงโตทองคำน่าจะอายุพอๆกับอู่ปิงจี้แต่เขามีความแข็งแกร่งระดับ8อยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นในฐานะเผ่าพันธุ์สิงโตทองคำความสามารถและศักยภาพของเขานั้นไม่ต้องสงสัยเลยโชคดีที่เหมยกงจือดูเหมือนจะทิ้งห่างสำหรับทุกคน เห็นได้ชัดว่ารักษาระยะห่างและเพื่อนร่วมทีมของนางก็เคารพนางมากเช่นกันและสิงโตหนุ่มไม่ได้เข้าใกล้เหมยกงจืออย่างจงใจในเวลานี้ สิ่งนี้ทำให้ถังซานถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นจริงๆความหึงหวงเป็นบาปดั้งเดิมจริงๆเมื่อเห็นว่าพวกเขาจะอยู่กับทีมได้อย่างไร ถังซานยอมรับว่าเขาหึงความหึงหวงทำให้เขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นและทำงานหนัก มิฉะนั้นถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคู่ต่อสู้ในความรักจริงๆเขาจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในความรักได้หรอกหรือเหมยกงจือและพรรคพวกของเขาจากไปหลังจากพูดคุยกันสักพักพื้นที่การต่อสู้ของปีศาจก็เงียบลงทันที มือและเท้าของถังซานคล่องแคล่วมาก และเขาทำความสะอาดเสร็จภายในเวลาที่กำหนด หลังจากทำความสะอาดเขาก็จากไปอย่างเงียบๆและกลับมาที่บ้านพัก งานทำความสะอาดของเขาในตอนบ่ายไม่ถูกยกเลิกเนื่องจากงานเพิ่มเติมชั่วคราว ในตอนบ่ายเขาทำความสะอาดจัตุรัสหน้าอาคารเรียนหลักต่อไปขณะทำความสะอาดความงามทั้งหมดในจิตใจของเขาคือรูปลักษณ์ของนกยูงที่เปลี่ยนไปตามเวลา สัมผัสของนกยูงสีฟ้านั้นช่างสวยงามจริงๆนางเป็นแค่เด็กเมื่อนางโตเต็มวัยไม่รู้ว่านางจะสวยงามขนาดไหนดีใจมากที่ได้เห็นนางโชคของเนตรจิ้งจอกสวรรค์เข้ามามีบทบาทอย่างมาก พอกลับไปแล้วยังต้องมองหาตู่ไปเพื่อฝึกฝนต่อไปและพยายามจะเข้าระดับขั้น4ให้เร็วกว่านี้ เขาจึงสามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้น โชคหลายอย่างแม้ว่ามันจะทำให้เกิดความอ่อนแอ เกิดอะไรขึ้นถ้าเขาอ่อนแอลง ยิ่งไปกว่านั้นตัวเขาเองก็มีพลังจิตวิญญาณเหลวที่แข็งแกร่ง และความอ่อนแอของเขานั้นเบากว่าของตู่ไปมากงานทำความสะอาดในตอนบ่ายค่อนข้างง่าย ขณะที่ถังซานกำลังจะหยุดงานทันใดนั้นหัวใจของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อยและเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปในทิศทางเดียวโดยไม่รู้ตัว เด็กสาวที่สวยงามผู้ฟื้นคืนผมสีดำของนางกำลังเดินออกไปที่ประตูโรงเรียนอย่างรวดเร็ว นางกำลังจะออกไป บทที่ 155 ความสนิทสนมของเหมยกงจือในเวลานี้นางอยู่คนเดียวโดยสวมชุดเครื่องแบบของโรงเรียนเคอรี่โดยมีผมยาวสีดำพาดอยู่ด้านหลังศีรษะของนาง ร่างกายของนางก็เปล่งประกายออกมาอย่างแปลกประหลาด อย่างน้อยก็ในสายตาของถังซานเขาหยุดการทำความสะอาดโดยไม่รู้ตัวและมองมาที่นางโดยตรง ด้วยความรู้สึกผสมปนเปกันชั่วขณะหนึ่ง เขาอยากจะรีบเข้าไปกอดนาง จูบริมฝีปาก จิตใต้สำนึกถูกทำให้รัดกุมและเบ้าตาก็ชื้นเล็กน้อยแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นนางคนเดียว ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆราวกับว่าทั้งโรงเรียนเคอรี่กลายเป็นภาพเบื้องหลังระหว่างพวกเขาในเวลานี้ถังซานกวาดสายตามองค์คนรักของเขาในชีวิตก่อนหน้านี้และความรักครั้งใหม่ของเขาในชีวิตนี้ มือทั้งสองข้างอดสั่นเล็กน้อยไม่ได้ ความโชคดีของเนตรจิ้งจอกสวรรค์นั้นจริงใจจริงๆที่จะไม่หลอกลวงข้า เหมยกงจือที่กำลังจะเดินออกไปด้านนอกหยุดชั่วคราวดูเหมือนนางจะรู้สึกอะไรบางอย่าง และหันศีรษะของนางมองไปทางถังซานโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของพวกเขาสบกันเหมยกงจือตกตะลึงครู่หนึ่งและเกิดความสับสนในดวงตาของนาง ในวินาทีถัดมานางหันกลับมาและเดินไปทางถังซาน เมื่อเห็นนางเดินเข้ามาหาเขาในหัวใจของถังซานมีความรู้สึกผสมปนเป เขาเป็นมนุษย์มาสามชั่วอายุคนรู้สึกแทบหายใจไม่ออกในขณะนี้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทันทีและเสียงหัวใจเต้นแรงแม้ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกไม่อยากเชื่อเล็กน้อย มีอะไรผิดปกติกับข้า นางอยู่ที่นี่ข้าควรทำอย่างไร เขาต้องการที่จะก้มศีรษะลงหากเป็นเพียงเสี่ยวซานที่กวาดทำความสะอาด เขาควรจะก้มศีรษะลงในเวลานี้ด้วย แต่ดวงตาของเขาไม่สามารถละสายตาจากนางได้เลย นางใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหมยกงจือที่มีดวงตาเป็นประกายเดินไปยังที่ที่ห่างจากเขาเพียง2 เมตรก่อนที่จะหยุด ข้าเคยเจอเจ้าหรือเปล่า เสียงหวานของเธอถามเขา ถังซานตกตะลึงและเปิดปากของเขาเพียงเพื่อจะพบว่าเขาไม่สามารถทำเสียงได้ข้ากำลังถามเจ้าอยู่ เหมยกงจือขมวดคิ้วคำพูดของนางชัดเจนขึ้นเล็กน้อย ข้าซื้อชานม ในที่สุดถังซานก็ยอมจำนน โอ้ ดวงตาของเหมยกงจือเคลื่อนเล็กน้อยเผยให้เห็นร่องรอยของความสงสัย นี่เจ้า ข้าจำได้เจ้าดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อพวกเขาพบกันครั้งก่อนถังซานมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างตามธรรมชาติ เขาสูงขึ้นตอนนี้น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วยเขาไม่ผอมแล้วและดูสุขภาพดีขึ้นมากใช่ข้ากินมากเกินไปก่อนหน้านี้ถังซานพูดอย่างกลัวๆเหมยกงจือยักหน้าและพูดว่าจำไว้เจ้าอย่าจ้องนักเรียนที่นี่เจ้าจะมีปัญหากับความรู้สึกที่ไม่ดีรู้ไหม เข้าใจแล้วขอบคุณครับถังซานตอบเหมยกงจือพึมพำเจ้าทำงานที่นี่เอาหลักข้าไปพูดจบเธอก็หันหลังเดินออกไปถังซานโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัวนายน้อยเหมย เขาเสียใจกับเสียงร้องนี้เขาไม่อยากรุกรานหญิงสาวสวยเพราะความเสี่ยงของเขาเอง แต่ที่น่าประหลาดใจคือเหมยกงจือดูเหมือนจะไม่ได้ยินอะไรเลย รีบเดินออกไปอย่างรวดเร็วจนหายตัวไปอยู่ที่ปลายถนน นางไม่ได้ยินหรือไม่อยากคุยกับข้า หัวใจของถังซานสับสน ไม่ว่าเขาจะเจอเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตาม เขาก็สามารถสงบสติอารมณ์ได้ในชีวิตประจำวัน แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเขาเห็นเหมยกงจือ ปัญญานี้แตกสลายอย่างสมบูรณ์เหมยกงจือเดินออกจากโรงเรียนเคอรี่เมื่อนางเดินออกจากประตูโรงเรียน สิ่งแรกที่ทำคือนางหยุดหันกลับมาโดยไม่รู้ตัว และมองไปในทิศทางของโรงเรียน นางขมวดคิ้วเล็กน้อยและมีความสงสัยอยู่ในใจ คนนั้นเมื่อกี้ ข้าเคยเห็นข้ารับใช้หลายคนและเขาไม่ใช่คนเดียวที่ซื้อชานม อย่างไรก็ตามเมื่อข้าเห็นเขาครั้งแรกทำไมข้าถึงจำได้ชัดเจนว่าข้าเคยเห็นเขาสองครั้งแล้ว และรูปร่างและรูปลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ในความมืดมิดดูเหมือนว่ามีความรู้สึกใกล้ชิดที่อธิบายไม่ถูกกับชายหนุ่มคนนั้นที่ดูอ่อนกว่าวัยของนางเล็กน้อยนางรู้จักบุคลิกของนางดียกเว้นแม่นางรักษาระยะห่างและทัศนคติที่ไม่แยแสกับทุกคน แต่ตอนนี้นางได้ริเริ่มที่จะเดินไปคุยกับเขา และนางดูไม่เหมือนตัวเองเล็กน้อย แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นคนแปลกหน้า ไม่ใช่ครั้งที่สามที่ข้าเห็นเขา แต่ควรเป็นครั้งที่สี่ในตอนบ่ายในพื้นที่การต่อสู้ดูเหมือนข้าจะได้เห็นเขาทำความสะอาดที่นั่นหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยนางก็ส่ายหัวเบาๆแล้วมุ่งหน้าลงจากภูเขา เมื่อถังซานกลับมาที่โรงเรียนไถ่ถอนก่อนถึงเวลาอาหารเย็น เขาก็ตรงไปที่โรงเรียน ศิษย์พี่ตู่ไปวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง ถังซานถามตู่ไป ตู่ไปกล่าวว่า เมื่อวันนี้การใช้พลังงานค่อนข้างหนักและวันนี้ว่างเปล่าเล็กน้อย แต่อย่างที่เจ้าพูดดูเหมือนว่าความเข้มแข็งทางจิตใจของข้าจะดีขึ้นเล็กน้อย ข้ารู้สึกได้ในตอนเช้าตอนนี้รู้สึกชัดเจนขึ้นเล็กน้อย ถังซานกล่าวว่า ดำเนินการต่อในคืนนี้ดีไหมข้าจะช่วยเจ้าฝึกฝนเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของเจ้าข้าเกรงว่ามันต้องการการกระตุ้นจากภายนอกที่จะพัฒนาได้ดีขึ้น ตูไปมองไปที่ถังซานด้วยการแสดงขอบคุณ เสี่ยวซาน ตอนนี้ข้าเชื่อในโชคมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ข้าได้พบเจ้ามันก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆครั้งแล้วครั้งเล่าอย่าพูดถึงการร่ำรวยเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของข้าที่เงียบไปนาน ในที่สุดหลายปีก็เปลี่ยนไปข้าสามารถก้าวหน้าได้ขอบคุณ หากเจ้ามีความต้องการใดในอนาคตเพียงแค่บอกข้าถังซานยิ้มและพูดว่าการช่วยเจ้าก็เหมือนช่วยตัวข้าเอง เนตรจิ้งจอกสวรรค์ของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้ว คนรอบข้างโชคดีขึ้นไม่ดีเหรอ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เขามองเนตรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยความชื่นชม ที่โรงเรียนเคอรี่เขาได้เจอเหมยกงจือถึง2 ครั้ง นี่มันโชคดีชัดๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นผลดีต่อเนตรจิ้งจอกสวรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนบ่ายนางเข้ามาพูดกับเขา จนกระทั่งเขากลับมาเขาก็ยังตื่นเต้นอยู่ อย่าพูดถึงเรื่องอื่นเลย ถ้าเจอนางทุกวันด้วยโชคได้ เจอหน้าที่คุ้นเคยเรื่องอื่นไว้ก่อนก็ได้ ได้ หลังอาหารเย็นข้าจะไปหาเจ้า ตู่ไปพูดด้วยรอยยิ้ม ใครไม่อยากเป็นคนที่มีประโยชน์ เห็นได้ชัดว่าตู่ไปรู้สึกว่าหลังจากที่เขาผ่านไปยังระดับ4 โรงเรียนก็ให้ความสนใจเขาอีกครั้ง ในการดำเนินการครั้งสุดท้ายของทีมชั่วคราว5 คน ทุกคนกล่าวว่าโชคมีบทบาทสำคัญไม่เช่นนั้นถังซานจะไม่สามารถระเบิดปากเสือเมคาได้ และเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะนอกจากนี้ยังมีวิธีการฝึกฝนพลังวิญญาณของเนตรปีศาจสีม่วงซึ่งได้พัฒนาการฝึกฝนของเขาเองอย่างมาก ความรู้สึกนี้ค่อนข้างดี ถังซานต้องการช่วยให้เขาทำงานหนักเพื่อพัฒนาเนตรจิ้งจอกสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝนเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของตู่ไปดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของเขาจะดีขึ้นด้วยเหรอ ความสามารถประเภทนี้ที่มีคุณสมบัติโชคดีเป็นสิ่งที่แปลกมากถังซานต้องการศึกษาอย่างรอบคอบโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่แท้จริงให้ข้าไปหาเจ้าดีกว่าเมื่อการฝึกฝนสิ้นสุดลงเจ้าสามารถนั่งสมาธิโดยตรงในห้องของเจ้า แล้วข้าจะกลับไปห้องของข้า ถังซานกล่าว ไม่เป็นไร หลังอาหารเย็นถังซานฝึกการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์กับตู่ไป วิธีการก็เหมือนกับเมื่อวานถังซานกดดันเขาอีกครั้ง แม้ว่าตู่ไปจะเตรียมจิตใจไว้แล้ว แต่ความรู้สึกของถังซานที่ให้ความรู้สึกกำลังจะตายก็ถูกควบคุมไว้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงยังคงมีบทบาทสำคัญในตัวเขาหลังจากที่ตู่ไปอยู่ในความอ่อนแอ ถังซานเองก็กลับไปที่ห้องของเขาเพื่อฝึกฝนต่อไป เนตรวิญญาณสวรรค์ของเขายังคงติดอยู่ที่จุดสูงสุดระดับ3และล้มเหลวในการก้าวข้าม มันไม่ใช่เวลาที่ต้องรีบร้อนตราบใดที่เขายังคงฝึกฝนเช่นนี้กับตู่ไป การพัฒนาก็น่าจะใช้เวลาไม่นานหลังจากกลับมาที่ห้องของเขาถังซานก็ไม่รีบเร่งที่จะฝึกฝนเหตุการณ์ในวันนี้ได้เปลี่ยนความคิดที่จะให้เขาฝึกฝนเป็นระยะเวลาหนึ่งบทที่ 156 วางแผน เขายังคงต้องเร่งให้แกร่งขึ้นไม่อย่างนั้นจะปกป้องเหมยกงจือได้อย่างไร นอกจากนี้ต้องหาวิธีจัดการกับคู่แข่งในความรัก หากสิงโตทองคำตัวนั้นเป็นคู่แข่งในความคิดของเขา ตัวตนปัจจุบันของเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอน ความจริงที่ว่าเขาไม่ดีเท่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา ต้องหาหนทางที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นถ้าเขาต้องการที่จะพัฒนาทักษะเสวียนเทียนต่อไป เขาต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาเข้าไปอีกก้าว เฉพาะในกรณีที่ร่างกายของเขาแข็งแรงเพียงพอเท่านั้นที่จะสามารถสนับสนุนความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของทักษะเสวียนเทียนจากนั้นก็เป็นการเสริมสร้างระดับพลังในสายเลือดของตัวเองการเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกสวรรค์การเปลี่ยนแปลงเวลา และการเปลี่ยนแปลงอินทรียักษ์ปีกทองทีละขั้นตอนนั้นใช้ได้ แต่สิ่งเหล่านี้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของตูไปกุหลีและเฉิงจื่อเฉิงระดับสูงสุดของการเลื่อนระดับคือระดับที่5นี้ไม่วิตกกังวลหมาป่าวายุอยู่ในระดับขั้น6แล้วและไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ สิ่งที่สามารถพัฒนาได้ก็คือการแปลงร่างเสือดาวจรัสแสงและเถาวัลย์ไพลินที่เขาเพิ่งหลอมรวมเข้าด้วยกันเถาวัลย์ไพลินมีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับถังซานซึ่งเกี่ยวข้องกับว่าเขาสามารถใช้ความสามารถบางอย่างในชีวิตก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ เขายังต้องพยายามและจำเป็นต้องคิดหาวิธีการฝึกฝนที่สมบูรณ์หรือรุนแรงกว่านี้เพื่อให้ทันเวลา อย่าพูดถึงสิงโตทองคำตอนนี้เลย แม้ว่าจะเป็นเมโยกงจือการเปลี่ยนนกยูงสำหรับคนอื่นน่าจะมีขอบเขตระดับที่7นางต้องได้รับการปกป้องด้วยตัวเขาเองหรือไม่ นางปกป้องข้ามากกว่าเมื่อต่อสู้ในวันนี้เห็นได้ชัดว่านางไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของนาง ความแข็งแกร่งที่แท้จริงสามารถเห็นได้จากความเคารพของสมาชิกในทีมเหล่านั้นที่มีต่อนางและนางไม่อ่อนแออย่างแน่นอน งั้นก็ต้องวางแผน ถังซานใช้เวลา 2-3 วันต่อมาทำงานในโรงเรียนเคอรี่โดยได้รับอิทธิพลจากความโชคดีที่ได้รับจากเนตรจิ้งจอกสวรรค์ เขาได้พบกับเหมยกงจื่อ3 ครั้ง 2 ครั้งที่จัตุรัสด้านหน้าอาคารเรียนหลักและอีกครั้งเมื่อเขาถูกส่งไปทำความสะอาดที่อื่น เหมยกงจื่อไม่ได้ริเริ่มที่จะพูดคุยกับเขา แต่ถังซานรู้สึกว่านางจ้องมองมาที่เขา กล่าวอีกนัยหนึ่งนางยังเห็นตัวเขา ไม่ว่านางจะใส่ใจเขาถังซานคนนี้ก็รู้จักตัวเองดีเขาจะทำให้ผู้คนสนใจเสี่ยวซานได้อย่างไรด้วยการกวาดพื้น ทุกวันนี้ถังซานกำลังวางแผนนี่ไม่ใช่แค่แผนที่รุนแรงมากขึ้นในการพัฒนาระดับการฝึกฝนของตนเอง แต่ยังเป็นแผนสำหรับการไล่ตามเหมยกงจืออีกด้วย ในสถานการณ์ปัจจุบันของเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ตามเหมยกงจือแน่นอนว่าอายุปัจจุบันของเขาไม่อนุญาตให้เขาทำได้ อย่างไรก็ตามเขาต้องหาวิธีที่จะใกล้ชิดกับนาง ทำให้นางรู้สึกดีกับตัวเองปูทางสำหรับอนาคตและทำความรู้จักกับนางมากขึ้นในเวลาเดียวกัน หลังจากไตร่ตรองมาหลายวันถังซานก็ค่อยๆร่างแผนที่สมบูรณ์ในใจของเขาสิ่งที่ถังซานไม่สามารถทำได้เมื่อกวาดพื้น บางทีถังซานอีกคนอาจทำได้ เวลาค่ำอาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนไทถอนนอนหลับบางคนนั่งสมาธิ ทั้งโรงเรียนเงียบในตอนกลางคืน ถังซานเปิดประตูอย่างเงียบๆและเขาก็ออกมาจากรอยแยกที่ประตูเปลี่ยนเป็นชุดกลางคืนสีดำ พลังจิตวิญญาณปกคลุมตัวเองล่องหน ทำให้ร่างกายของเขาถูกซ่อนไว้อย่างสมบูรณ์ในตอนกลางคืน เพื่อที่จะซ่อนตัวเองเขาได้รวบรวมร่องรอยของจิตสำนึกแห่งสวรรค์ไว้ในพลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อปกปิดมัน สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้เช่นกันท้ายที่สุดอาจารย์ซีรูคือขุมพลังระดับพระเจ้าและการรับรู้ของเขานั้นแข็งแกร่งมาก ดีไม่ดีเขาจะถูกค้นพบโดยประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาถังซานออกจากโรงเรียนไถ่ถอนอย่างระมัดระวังโดยเร็วเพียงเล็กน้อย ไม่นานเขาก็ออกจากพื้นที่ของเมืองย่อยโรงเรียนและตรงไปยังโรงเรียนเคอรีทั้งสองแห่งอยู่ใกล้กันมากและในไม่ช้าถังซานก็มาถึงแล้ว เขาไม่รีบร้อนเขาหยุดก่อนและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเขาอย่างเงียบๆในดวงตาของเขา มีรัศมีสีขาวจางๆสว่างขึ้น ดวงตาสวรรค์เปิดเขาใช้ความสามารถลางสังหรณ์ของเนตรจิ้งจอกสวรรค์เป็นหลักแม้ว่าเขาจะอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับ3แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนโชคได้โดยตรงแต่ไม่มีปัญหาในการตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ส่วนที่มีมนต์ขลังที่สุดของเนตรจิ้งจอกสวรรค์อยู่ในการควบคุมของโชคลาภหากเขาฝึกฝนเหนือระดับพระเจ้าเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของโชคลาภแม้ว่าเจ้าของเนตรจิ้งจอกสวรรค์จะไม่มีพลังต่อสู้ใดๆแต่ก็ไม่มีใครทำร้ายเขาได้เพราะโชคไม่อำนวยเขาสัมผัสได้ว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์จุดสูงสุดระดับ3ทำให้ถังซานไม่ต้องมองการไกลหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบนี้เขารู้ว่าเขาสามารถลงมือได้ เขายืนขึ้นอย่างเงียบๆเขาเข้าไปในโรงเรียนเคอรี่อย่างรวดเร็ว หลังจากสังเกตมาเกือบสัปดาห์เขาได้ตัดสินเรื่องนี้มากมายเกี่ยวกับสถานที่นี้แล้ว ในศูนย์กลางเคอรี่ทั้งหมดมีแนวรับที่ทรงพลังมาก ถังซานไม่รู้ว่าวงเวทเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางไม่ให้เขาตัดสินลักษณะของวงเวทเหล่านี้โรงเรียนเคอรี่มีวงกลมป้องกันโดยรวมหรือวงกลมเตือนภัยล่วงหน้า ท้ายที่สุดพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้จะต้องใช้พลังงานมากเกินไปหากได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ แต่ไม่มีปัญหาหากเป็นเพียงการเตือนล่วงหน้า เมื่อบุคคลภายนอกข้ามกำแพงเข้ามา สัญญาณเตือนการก่อตัวจะถูกกระตุ้นทันที แล้วเขาก็ต้องเผชิญหน้าผู้แข็งแกร่งจากโรงเรียนวงกลมถูกปกคลุมอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีจุดบอดใดๆถังซานรู้เรื่องนี้โดยไม่ต้องเดา ดังนั้นจึงไม่มีการป้องกันพิเศษใดๆในโรงเรียนเคอรี่การป้องกันชั้นนอกสุดจะดีที่สุด ถังซานไม่รีบเลยเขาพบมุมหนึ่งเพื่อซ่อนร่างของเขาไว้ที่ประตูเล็กด้านหลังซึ่งเขาเข้าไปในโรงเรียนทุกวันเพียงกลั้นหายใจและรออย่างเงียบๆ เวลารอไม่นานผ่านไปประมาณ 15 นาทีเป้าหมายที่เขารออยู่ก็มาถึงไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนเขาฝึกซ้อมกับตู่ไปคืนนี้และปล่อยให้ตู่ไปเพิ่มโชคของเขาและใช้พลังเนตรจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเอื้อต่อตู่ไปเพื่อกระตุ้นการฝึกฝนสายเลือดของเขาต่อไป เป็นเรื่องผิดปกติหากเขาไม่มีโชคพอที่จะรอให้ตัวเองเท่าเทียมกันร่างสองร่างแอบเข้าไปในประตูเล็กๆของสนามหลังบ้านของโรงเรียนเคอรี เขาเห็นทั้งสองคนกำลังเปลื้องผ้า ถูกต้องแค่ถอดเสื้อผ้าของพวกเขาออกถอดเสื้อผ้าที่งดงามแล้วสวมชุดนักเรียนของโรงเรียนเคอรีอสูรทั้งสองดูเหมือนพวกมันอายุประมาณ 20 ปี และหลังจากสวมชุดนักเรียนแล้วพวกมันดูเหมือนนักเรียนแม้ว่าจะอยู่ห่างจากพวกมันมากกว่า 10 เมตร ถังซานก็สามารถได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากพวกเขา นี่มันดื่มกันลงจริงๆเมี้ยวเมี้ยว อสูรตัวหนึ่งทำเสียงเมี้ยวเล็กน้อย ผ่านไปครู่หนึ่งประตูเล็กๆที่อยู่เบื้องหลังโรงเรียนเคอรีก็เปิดออกอย่างเงียบๆและอสูรสองตัวก็เข้ามาอย่างรวดเร็ว โอกาสมาถึงแล้ว ถังซานแสดงท่าทางในทันทีก้มตัวลงและใช้ผ้าคลุมในตอนกลางคืน เขากระโดดออกจากเงาและเมื่อเขากำลังจะไปถึงประตูร่างของเขาก็แวบวาบและหายตัวไปอย่างเงียบๆหือยามที่เปิดประตูขมวดคิ้วดูเหมือนตอนนี้เขาจะรู้สึกบางอย่าง แต่เขาไม่ได้สังเกตอะไรเลย ขอบคุณครับพี่ นักเรียนสองคนจากเผ่าอสูรที่เข้าไป คนหนึ่งหยิบไวน์หนึ่งขวดจากแขนของเขาแล้วยัดให้ยามที่เปิดประตูในอนาคตพี่น้องของเขาจะกลับมาเร็วๆนี้มิฉะนั้นข้าจะรอเขาและข้าจะตาย ทหารยามวางไวน์ไว้ในอ้อมแขนของเขาแล้วหันหลังกลับไปที่ห้องยามประตูด้านหลัง